เราเนี่ยผู้ที่เป็นสามีเนี่ย ถึงแม้ว่าภรรยาเนี่ยจะไม่ใช่คุณแม่ของเราก็ตามนะ แต่ภรรยาคือคนที่เขารักเราแล้วก็ดูแลเราเหมือนเป็นอีกทอดหนึ่งอะตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ดูแลเราคุณแม่รักเราคุณแม่ใส่ใจเราทนุถนอมเรา พอเราเติบโตมา ภรรยาเราเนี่ยกลับเป็นผู้ที่รับช่วงต่อแม้ว่าวันนี้เราไม่ได้ต้องดูแลเหมือนเด็กแบบเบาะนะแต่ก็คือรักและก็ดูแลเราดังนั้นเนี่ยในความเป็นผู้ชายเนี่ยเราต้องรู้ว่าเพศแม่เนี่ยเป็นเพศที่แข็งแรงมากเป็นเพศที่เข้มแข็งมาก ท่านเนี่ยเลี้ยงดูเรานะฮะด้วยความเข้มแข็งอย่างดีส่วนภรรยาเราเองเนี่ยถามว่าปฏิบัติดูแลเราเนี่ยเราไปมีบุญคุณอะไรกับเธอหรือเปล่าไม่มี การที่สามีมาอยู่ด้วยกันเนี่ยต่างคนต่างไม่ได้มีบุญคุณอะไรต่อกันมาก่อน แต่วันนี้มาอยู่ด้วยกันสามีก็ต้องเลี้ยงดูภรรยาภรรยาก็ต้องดูแลสามีแล้วก็ลูก องค์ประกอบเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะคำคำเดียวที่อัลลอฮฺประทานมาให้คือคำว่ารัก สังเกตให้ดีนะครับมันไม่มีอย่างอื่นเลยคุณผู้ชม อัลลอฮ์ให้คนสองคนมาอยู่ด้วยกันดูแลซึ่งกันและกันทั้งทั้งที่ไม่เคยมีบุญคุณกันมาก่อน ทำเพื่ออะไรอ่ะ ถูกไหมฮะถ้าพูดถึงประโยชน์ส่วนตัวถ้ามาอยู่ดีๆจะต้องไปดูแลผู้ชายคนนี้ด้วยเหมือนกับผู้ชายเหมือนกันฉันหาเงินมาทำไมฉันต้องเอาไปให้ให้เธอด้วยคือถ้าคิดในมุมแบบนี้มันก็มองแบบนี้แต่ถ้าเราเข้าใจจริงๆคืออัลลอฮ์ทรงเมตตาให้เรามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน ผู้ชายก็มีความบกพร่องในความเป็นผู้ชายผู้หญิงก็มีความบกพร่องในความเป็นผู้หญิงถ้าเราต่างคนต่างสมบูรณ์แบบ เราจะไม่จำเป็นต้องมีคู่ชีวิตครับ แต่อัลลอฮ์ให้เรามีความบกพร่องบ้างเพื่อให้เราได้มาเติมกันให้เต็มให้เราได้มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าจะไม่มีบุญคุณต่อกันในอดีตที่ผ่านมาแต่จากนี้ไปเราจะดูแลกันใส่ใจกันเพื่อให้ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นประสบการณ์ที่ดีๆนำไปสู่การอยากจะไปอยู่ด้วยกันในสวรรค์ของอัลลอฮ์ อันนี้คือองค์ประกอบนะครับเพราะจริงๆเนี่ยวันที่เรากลับคืนสู่อัลลอฮ์ วันนี้ผมและคุณผู้ชมเนี่ยเราจะอยู่แวดล้อมด้วยอะไรด้วยทรัพย์สินด้วยหน้าที่การงานเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆแล้วเราก็มีช่วงเวลาที่เราทำอามานอิบาดะห์ เราเนี่ยจะรวมๆกันอยู่ในโลกดุนยา แต่วันที่เรากลับคืนสู่อัลลอฮ์วันที่เราไปสู่หลุมฝังศพเนี่ยทุกอย่างจะไปจากเราเหลือแค่อามานอิบาดะห์ ทุกอย่างจะไปจากเราเหลือแค่อามานอิบาดะห์ อามานอิบาดะห์เนี่ยจะมาในรูปของเพื่อนของเรา เป็นเพื่อนที่สวยงามสว่างไสวทำให้จิตใจของเราร่มรื่นร่มเย็น นั่นคือความสุขของผู้ที่รอคอยอยู่ในโลกอารัมบะซัก ในขณะเดียวกันการที่เรากลับคืนสู่อัลลอฮ์ไม่ใช่การตายจากลากันแบบถาวร ในศาสนาอิสลามเนี่ยอย่างพ่อแม่รักลูกเนี่ย คุณผู้ชมถ้าวันหนึ่งเราต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก่อนหน้านั้นคือการฟูมฟักให้ลูกเป็นคนดีของอัลลอฮ์ให้ได้ขอดุอาจากอัลลอฮ์อย่างจริงจังให้ลูกนั้นเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักให้ได้ถ้าท่านเป็นบ่าวที่พยายามเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักอยู่แล้วเนี่ยต้องพาลูกไปเจอคุณให้ได้ในสวรรค์วันนี้เราห่วงลูกสารพัดเลยเราห่วงลูกว่าตอนที่เราไม่อยู่ เขาจะใช้ชีวิตยังไงบนหน้าดุนยาอย่างดี เขาจะดำรงชีวิตยังไงเขาจะมีอีหม่านไหมเขาจะเป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักไหม เขาจะมีกินมีใช้ไหมนี่คือความรู้สึกถึงความห่วงใยจากพ่อแม่ที่มีต่อลูกๆแต่ว่าอัลลอฮ์ทรงให้เราได้รับรู้ข้อเท็จจริงอย่างชัดเจนอัลลอฮ์ให้เราได้รับรู้ว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะห่วงลูกแค่ลูกตายไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ไปก่อนเราต้องห่วงกันและอยู่อย่างมีความหวังและตายอย่างมีความหวังว่าเราจะได้เจอคนที่เรารักลูกของเราอีกครั้งในสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยการที่ลูกต้องเป็นคนดีของอัลลอฮ์ส่วนลูกเอง ขอดุอาให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่จากไปและเป็นคนดีของอัลลอฮ์ให้ได้เพื่อจะไปได้ไปเจอคุณพ่อกับคุณแม่อีกครั้งในสวรรค์ของอัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่ศาสนาสอนกับเราศาสนาบอกกับเราบอกถึงวิธีการที่คุณจะได้เจอกันกับคนที่คุณรักอีกครั้งในสวรรค์ของอัลลอฮ์บอกวิธีการที่เราจะได้เจอกันแบบยาวๆแล้วอะไม่ใช่เจอกันประเดี๋ยวประดาวเจอกันแป๊บๆให้หัวใจพองโตแล้วก็ตายจากกันไปไม่ใช่การตายในอิสลามคือการข้ามชีวิตที่มันชั่วคราวไปสู่ชีวิตอันนิจนิรันดร์ที่คุณจะไม่มีวันตาย